สวัสดีค่ะ อรอนงค์ปัญญาวงศ์ควงลูกชาย อองรี อองตวน อัปเดตอาการป่วยมะเร็ง แถมตรวจเจอโรคแทรกซ้อนเป็นภูมิแพ้กล้ามเนื้อ นางงามนักแสดงและคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว อรอนงค์ปัญญาวงศ์ควงลูกชายน้องอองรี น้องอองตวน มาอัปเดตอาการมะเร็งที่เป็นเคสหายากหนึ่งในแสนคน และตอนนี้กำลังรักษาอาการโรคคล้าย เอส แอล อี ภูมิแพ้กล้ามเนื้อตัวเอง และวันนี้ลูกชายจะเปิดความลับกับคุณแม่ครั้งแรกในคุยแซ่บโชว์ อรอนงค์คือตอนแรกก่อนที่จะรู้ว่าเป็นมะเร็ง เราไปผ่าตัดต่อมไทมัส ซึ่งเป็นต่อมที่ผลิตการเจริญเติบโตของเราตั้งแต่เกิดมา แต่พอเราอายุเยอะแล้วต่อมนี้จะหยุดทำงาน แต่มันยังควบคุมระบบคุ้มกันในร่างกายของเรา แต่พี่ออนต่อมไทมัสมันโตถึงขนาดไปเบียดอวัยวะภายใน คือเบียดหัวใจกับปอด มันเลยทำให้เราหายใจไม่ค่อยสะดวก แล้วก็แน่นหน้าอก อันนี้คือสาเหตุที่ทำให้ต้องไปผ่าตัดแล้วไปตรวจ แต่พอเราผ่าตัดต่อมไทมัสออกมาแล้ว คุณหมอก็เอาก้อนชิ้นนั้นไปตรวจ ปรากฏว่าเป็นเนื้อร้าย พอวินาทีที่หมอบอกว่าเป็นเนื้อร้าย ใจมันหล่นไปที่ตาตุ่มเหมือนกัน หน้าลูก หน้าแม่ หน้าทุกคนในครอบครัว มันลอยมา มันเหมือนหูดับ อึ้งไปแป๊บหนึ่ง จากนั้นก็รวบรวมสตินั่งคุยกับคุณหมอ จะต้องทำอะไร ยังไงบ้าง เรามีความรู้สึกไม่ได้ เราจะต้องหาย เรายังเป็นกำลังสำคัญของที่บ้านอยู่ เราจะเป็นอะไรไม่ได้ ก็คุยกับคุณหมอเรื่องการรักษา คุณหมอแนะนำว่าอันดับแรกเลย ต้องฉายรังสี ต้องไปพบกับคุณหมออีกท่านหนึ่ง คุณหมอที่รักษามะเร็งเขา follow up อีกครั้ง หลังจากที่ฉายรังสีเสร็จแล้ว ก็ไปคุยกับคุณหมอที่ฉายรังสี ปรากฏว่าต้องฉายรังสีทั้งหมด สามสิบ ครั้ง ภายใน หนึ่ง เดือนเศษๆ ซึ่งมันจะมีผลในเรื่องของอ่อนเพลียบ้าง แต่เราดูแลตัวเองก่อนที่จะรู้ว่าต้องผ่าตัด ก็ทานบำรุงทานอะไรที่เป็นประโยชน์ พอหลังจากที่เราผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เข้าสู่กระบวนการของการฉายรังสี บริเวณที่เราไปฉายรังสีมันไม่มีความเบิร์น ไม่มีอะไรที่เป็นผลข้างเคียง หรือผมร่วงไม่มี มันก็เลยโชคดีมากๆ เพราะว่าคนที่ไปฉายรังสีในวันเดียวกัน ทุกวันที่เราเจอ เขาจะผิวคล้ำลง หน้าหมองลง ดูไม่สดใส แต่ช่วงนั้นพี่ออนฉายรังสีเสร็จ ตอนบ่ายก็ไปทำงาน ก็คือทำอะไรปกติเหมือนเดิม แล้วก่อนที่เราจะไปฉายรังสีหรือทำอะไร เราจะคุยกับลูกว่าเนี่ย คุณแม่ไปรักษาตรงนี้มันไม่น่ากลัวนะ ไม่ต้องห่วงคุณแม่ บอกลูกตั้งแต่วันแรกที่รู้ อรอนงค์ใช่ บอกลูกตั้งแต่วันแรกเลย เราจะได้ไม่ต้องมาปิดหรือมารู้ทีหลัง บอกไปเลยว่าแม่ป่วยเป็นมะเร็ง ถึงแม้จะเป็นขั้นที่สอง มันเป็นมะเร็งที่หายาก แต่มันไม่รุนแรงเท่ามะเร็งเต้านม หรือมะเร็งมดลูก ด้วยความที่มันยังไม่ถึงขั้นต่อมน้ำเหลือง แต่มันไปเฉียดปอดนิดนึง พอหลังจากที่เราผ่าจัดไปแล้ว ฉายรังสีไปแล้ว มันก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไร เราก็ follow up อย่างต่อเนื่อง แม่บอกว่าเราเป็นมะเร็งตกใจไหม อองตอง ตกใจครับ ตอนแรกก็คิดว่าแม่จะเป็นหนักไหม พอแม่บอกว่าไม่ได้ หนักขนาดนั้นก็กังวลเล็กน้อย อองรี คุณแม่ค่อยๆบอกก็ค่อยๆฟัง เหมือนช่วงที่ฉายรังสี คุณแม่ไม่ได้บอกทุกคนว่าคุณแม่ไปฉายนะ เราก็เห็นคุณแม่ไปทำงานปกติ เราก็เรียนมหาลัยอยู่ไกล มีโทรเช็คบ้าง แต่อาจจะไม่ได้บ่อยมาก แต่กลับมาเจอคุณแม่ทุกอาทิตย์ อรอนงค์ในช่วงที่ฉายรังสีก็ไม่ได้บอกคุณยาย พอฉายรังสีเสร็จแล้วผ่านไป หนึ่งถึงสอง เดือน ถึงไปทำการเอ็กซเรย์ ทีซีสแกนอีกรอบว่าที่เราฉายรังสีไปแล้ว มันเป็นยังไงบ้าง ยังมีเนื้อมะเร็งอยู่ไหม คุณหมอบอกว่าเชื้อมะเร็งตรงที่เราผ่าตัดออกไป มันไม่มีแล้วนะ แต่ก็อย่าวางใจ เพราะว่ามะเร็งมันสามารถกลับมาได้ เมื่อเราอ่อนแอ หรือเราดูแลตัวเองไม่ดี พักผ่อนไม่เพียงพอ เพราะเชื้อนี้จริงๆทุกคนมีอยู่ในร่างกาย แต่มันจะปะทุเมื่อไหร่ อันนั้นทุกคนต้องระวัง อรอนงค์เราไปทำ ที ซี สแกน จะรู้ว่ามันมีปัญหาอะไรไหม แต่เราทำแล้วมันไม่มี ก็บอกคุณยาย ตอนนี้ไปรักษาตัวเอง มันโอเคแล้วไม่ได้เป็นอะไรแล้ว แต่ปรากฏว่ามันมีโรคที่แทรกซ้อนจากการที่เราผ่าตัดมะเร็งต่อมไทมัส ก็คือโรคแพ้ภูมิกล้ามเนื้อตัวเอง มันคล้ายๆ เอส แอล อี แต่มันยังไม่ได้รุนแรงถึงขั้นนั้น แล้วโชคดีที่เจอเร็ว ทำไมถึงตรวจเร็ว ก็เอาค่าเลือดที่เราไปตรวจ เวลาเราไปหาคุณหมอ คุณหมอจะสั่งตรวจเลือดทุกครั้ง แล้วปรากฏว่าค่าของที่เป็นภูมิแพ้กล้ามเนื้อ มันมีมาให้คุณหมอได้เห็น สามถึงสี่ ตัวที่เป็นแพ้ภูมิกล้ามเนื้อ แล้วมีแฝงไทรอยด์ที่เป็นแบบระบบร่างกายเผาผลาญไม่ดี ก็จะมีมาด้วยต่อมไทรอยด์เราไม่มีภูมิเหมือนกัน แล้วอารมณ์ภูมิแพ้กล้ามเนื้อมันจะส่งผลอะไรบ้าง อรอนงค์ตอนนี้เราทานยาควบคุมอยู่ก็เลยไม่ส่งผลอะไร แต่ถ้าวันใดที่เราหยุดทานยาแล้วมันเป็นเพิ่มมากขึ้น สิ่งที่มันทำลายเลยคือกล้ามเนื้อหัวใจ กล้ามเนื้อปอด พี่ยังโชคดีที่เจอในระยะเริ่มต้น เริ่มทานยาโดสยังไงไม่เยอะมาก แต่ก็ต้องทานยาควบคุม เพราะคุณหมอบอกว่ามันเหมือนระเบิดเวลา ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองหรือไม่ทานยา มันอาจจะปะทุขึ้นมาตอนไหนก็ได้ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการรักษาและ follow up อย่างต่อเนื่อง ลูกๆให้กำลังใจยังไง อองรี หาเวลากลับบ้านทุกอาทิตย์ แล้วก็หาเวลาไปกินข้าวกับคุณแม่ เป็นห่วงคุณแม่ครับ จริงๆหลายอย่างคุณแม่ก็ยังไม่ได้บอก เรื่องรายละเอียดยาแต่ละตัว อองตอง เป็นห่วงครับ เวลาไปเรียนกลับมาบ้าน เจอแม่ก็มากอด มาหอมแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวแม่ก็หายสู้ๆ อรอนงค์โชคดีอย่างหนึ่งเราเลี้ยงลูกสมัยใหม่ กอดเราหอมเราเป็นเรื่องปกติ แล้วบอกรักกันทุกวัน โดนโกงไปหลายแสนเลย อรอนงค์ไม่ถึงกับโดนโกง เป็นความที่เราไว้ใจด้วย จากที่เราทำร้านเสื้อก็ทำมานานแล้วเหมือนเป็นอาชีพหลักให้กับเรา เพราะถ้าเราไม่มีงานในวงการ มันก็ต้องมีอาชีพหลักที่เราสามารถพึ่งพามันได้ ทำตั้งแต่ก่อนโควิด มันขายได้ในระดับหนึ่ง ก็คิดว่าน่าจะเลี้ยงตัวเองได้พอมาหลังๆ มันไม่ประสบความสำเร็จ มันขาดทุน เราเริ่มรู้แล้วว่ามันขาดทุน มันขายไม่ดี แล้วพอรู้ว่าตัวเองไม่สบายด้วย ไหนๆ มันไม่ค่อยได้แล้ว น่าจะปิดร้านดีกว่า แต่พอไปๆมาๆ มันมีอะไรหลายอย่างที่เราเสียความรู้สึกกับการที่เราต้องปิดร้านไปด้วย เสียดายร้านแต่ไม่ได้โดนโกง อรอนงค์ไม่ได้โดนโกง มันเป็นการเผลอเรอของเราเอง แล้วเราไม่ได้เข้าไปดูร้าน การบริหารจัดการเราไม่เต็มที่ด้วย ร้านติ่มซำด้วยไหม อรอนงค์ มันเป็นผลพวงจากที่เราทำร้านเสื้อช่วงโควิดมันขายเสื้อไม่ได้ ก็เลยคิดว่าร้านอาหารมันน่าจะไปได้ดี แต่ปรากฏว่าร้านติ่มซำมีหุ้นกัน ขายไปสักสองปีเศษๆ มันขาดทุนไม่มีกำไร ซึ่งจริงๆมันควรจะได้แต่มันไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจกับหุ้นว่าเราปิดดีกว่า พอปิดไปแล้ว เราถึงมารู้ว่ามันมีอะไรที่ไม่โปร่งใส ก็ถือว่าเป็นการซื้อประสบการณ์ ซื้อความไว้วางใจของคนไปดีกว่า ความลับของลูกที่ไม่เคยเปิดที่ไหน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทริปต่างประเทศ อองรี มันเป็นโมเมนต์สั้นๆตอนนั้นเรากำลังไปร้านขายเสื้อแล้วก็มีของฝาก คุณแม่บอกว่าซื้ออันนี้ไปฝากคุณพ่อด้วยสิ เราแอบดีใจ ถึงแม้ว่า คุณแม่จะไม่ได้อยู่กับคุณพ่อแล้ว แต่ยังเป็นห่วง ก็บอกให้อองรีเอาไปฝากคุณพ่อ อรอนงค์จะบอกลูกเสมอว่าถึงแม้พ่อแม่จะแยกทางกัน แต่ว่าความรักที่พ่อแม่เคยมีกันก่อนที่จะมีลูก มันเป็นอะไรที่จางหายไปไม่ได้หรอก เพราะความสัมพันธ์หรือสายใยมันไม่ได้ตัดขาด มันเป็นความรู้สึกและความผูกพัน เพราะฉะนั้นอย่างลูกกับพ่อก็ต้องมีความผูกพันมากกว่าเราด้วยซ้ำ เพราะอันนี้คือสายเลือด เวลาไปไหนเราก็บอกลูกว่าอย่างน้อยพ่อของลูกมีความรักมาให้แม่ตั้ง ยี่สิบ ปี ก่อนที่จะเลิกรากันไป เพราะฉะนั้นเราก็คิดถึงโมเมนต์ที่ผ่านมาในช่วงเวลาที่มีความรัก มันจะทำให้เรามีความสุขกับชีวิตบั้นปลาย ถึงแม้ไม่มีเขา แต่เราก็มีความสุขอย่างน้อยๆ เขายังมีลูกที่น่ารักให้กับเรา ตอนนี้สถานะหัวใจเป็นยังไงบ้าง อรอนงค์ คือว่าไม่ได้ปิดแต่ก็ไม่ได้เปิดมาก มีคนคุยค่ะ ลูกๆไม่ทราบ ด้วยความที่เราเคยผิดพลาดมาแล้ว เราก็อยากให้มันชัวร์ๆกัน ว่าเขาโอเคกับเราจริงไหม จะบอกลูกถ้าไม่มั่นใจ หรือไม่ชัวร์ก็ไม่บอกลูก เพราะว่าเรามีแล้วเลิก ลูกจะมีความรู้สึกว่าทำไมแม่คบคนเยอะจัง ก็รอให้ชัวร์คนนี้ใช่ คอยบอกลูก ถ้าคุณแม่จะมีความรักอีกครั้งลูกๆจะโอเคไหม อองตอง ผมโอเคครับ อองรี ถ้าแม่เลือกแล้ว แม่บอกเราแล้ว แม่น่าจะสกรีนมาเยอะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ